วันนี้ผมพามากินก๋วยเตี๋ยวอัญชันนะครับ แต่ไฮไลท์ผมวันนี้อยู่ที่ร้านกาแฟ น้องอันดานะครับ เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมถึงจะออกมา ร้านกาแฟน้องอันดานะครับ ก๋วยเตี๋ยวอัญชันอยู่ที่เชียงใหม่ ตรงนี้เขาเรียก โซนนิมานนะครับ ฝั่งนู้นมันจะมีถนนขั้นกลางนะครับ ฝั่งนู้นด้านหน้าผมนู่นคือ นิมานนะครับ ถนนนิมาน ส่วนฝั่งนี้คือถนน สิริมังคลาจารย์นะครับ เข้ามาในซอย9นะครับ หรือซอยกันไกรทองก็ทะลุกัน มันเชื่อมต่อกันหมดครับเนี่ยซอยแถวเนี้ยเชื่อมต่อกันหมดเลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดเข้ามาง่ายๆเลยไม่เลยและไม่หลงก็คือสิริมังคลาจารย์ซอย9นะครับ ตรงเข้ามาอย่างเดียวเลยครับ ร้านอยู่นี่ครับ ไฮไลท์ของก๋วยเตี๋ยวอัญชันคือ เส้นก๋วยเตี๋ยวที่ทำด้วยอัญชันนะครับ ที่สำคัญนะ ราคาก๋วยเตี๋ยวไม่แพงครับ อยู่โซนนี้นี่ ผมว่าเด็ดนะครับ รถที่จะจอดเนี่ยก็คือร้านนี้แหละครับ ไปผมพาในร้าน สองโซนนะครับ โซน open กับห้องแอร์นะครับ ป่ะผมได้โต๊ะที่อยู่ในห้องแอร์นะครับ มีกาแฟขายด้วยนะครับ ไฮไลท์ของร้านนี้อยู่ที่ เส้นอยู่ที่อาหาร เดี๋ยวนะ อาหารยังไม่มา เดี๋ยวผมจะไปหาเมนูมาให้ดู ก่อนที่อาหารจะมาเราให้ดูราคาก่อน
ถ่ายห้ามลงเลยก็ได้
ข้าวหมูกรอบ50 บาท แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวอัญชัน ราคานี้อยู่โซนนี้นิมานนะครับ อยู่โซนนิมานราคานี้ แล้วก็คุณภาพสินค้าไม่ธรรมดานะครับ
จริงๆเมนูไฮไลท์มันอยู่ที่น้ำอัญชันอีก
น้ำอัญชันด้วย
ที่เราเอามะนาวบีบใส่แล้วมันจะเปลี่ยนสีอะ
กับเส้นอัญชันแท้ที่นี่ รู้สึกว่าปีที่แล้วที่นี่จะได้รางวัล แพนมิชลินแพน
มิชลินหนึ่งดาว
เป็นแพนนะครับ เป็นรางวัลตัวใหม่ มาแล้วครับน้ำอัญชัน เราไม่ได้สั่งน้ำอัญชัน
ยังสั่งน้ำเปล่ามาอยู่
งั้นขอน้ำอัญชันมาแก้วหนึ่ง
ขายตอนบีบมะนาว
อาหารไวมากครับอาหารไวมากแป๊บเดียว มาแล้ว อันนี้ข้าวหมู ยำหมูกรอบนะครับแล้วก็ ตัวข้าวเนี่ยเป็น ข้าวอัญชันอะ ก๋วยเตี๋ยวอัญชันนี่
เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งหมูกรอบ
ก๋วยเตี๋ยวแห้งหมูกรอบ ของบอยใช่ไหมอัญชันอะ
อันนี้ นี่ของผม
หมูนุ่มดูเส้นก๋วยเตี๋ยวครับ
เป็นอัญชัน เดี๋ยวคีบให้ดู
อันนี้น้ำอัญชันนะดูน้ำอัญชัน ดูสีของน้ำอัญชัน เขาบอกว่าอัญชันแท้เอา <coughs> จริงๆให้เราบีบน้ำมะนาวแต่มะนาวมันอยู่ข้างล่าง เราหลอดกระแทกมะนาวสี ของน้ำมันจะเปลี่ยนไปเป็นสีฟ้า
ของป้าเป็นอย่าง ของอาป้าเป็นอย่างก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยมันจะเริ่มเป็นสีฟ้าแล้วน้ำอ่ะ
ก็เลยกินก็เลย
อันนี้อิ่มอยู่อ่ะ กัดท้องอยู่
ใช่กัดกาแฟกัดอย่างไรเจ้า
กัดท้องอยู่
สีมันจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีฟ้าฟ้าอ่อนๆนะ
สีม่วงก็
มันม่วงแก่อยู่
ม่วงอีกแล้วมันจะเป็นสีแบบนี้พี่มันจะเป็นสีอย่างเงี้ย
พอมันโดนน้ำมะนาวอ่ะอัญชันนะ
ส่องไฟค่ะถ้าอยู่ข้างนอกจะเห็นชัด
แม่น
มันจะเปลี่ยนเป็นม่วงละ
นี่เหรอ
ค่ะ
เราต้องใช้เอฟเฟกต์ประกอบใช่ไหม นี่ไงเห็นไหม
เออม่วงแล้วเหรอ
เนี่ยสีมันจะเปลี่ยนไปเห็นป่ะ
สีมันจะสวยขึ้น
น้ำมะนาวมันมะนาวมันจะทำให้สีของอัญชันเปลี่ยน
แต่ห้องเรา
อันนี้คือน้ำอัญชันแท้นะครับ ก็ถ้ามาช่วงเที่ยงคนก็เยอะๆหน่อยนะถ้าในโซนห้องแอร์เต็มเราอาจจะต้องนั่งด้านนอกที่ผมพาออกไปดูเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วผมจะไปกินกาแฟน้องอันดาเนาะ
นี่พี่ดูนี่
ที่นี่มาค่อนข้างบ่อย
นะ
เปิ้ลห้องอย่างสลุง
สลุ งน้อย
ขันเล็กสลุงน้อย
ขันเงิน สลุงบ้านเราเขาสลุง
ลองชิมน้ำจิ้มไอตัวเส้นนุ่มไหม
นี่ไงชุดใหญ่
อันนี้ทำเองนะครับแล้วก็เขาบอกว่าใช้น้ำอัญชันเป็นส่วนผสม
นิ่มมาก
ที่สำคัญอะราคาเนี้ยใช้ได้เลย
แจกอุปกรณ์ก่อน แจกอุปกรณ์ก่อสร้างก่อน
มีน้ำซุปด้วยนะซุปกระดูก
อร่อย เส้นนุ่มมาก
ต้มยำไม่ต้องปรุงอ่ะ
อร่อยมาก
รสชาติ
ต้มยำจริง
ไม่ต้องปรุงเลย
ไม่ต้องปรุงเลย
หมูกรอบก็อร่อย
อร่อยมาก
เดี๋ยวผมยังไม่ได้ชิมน้ำชันผมเลย ขนาดผมใส่มะนาวไปอ่ะเฮ้ยมันอร่อยอ่ะ <coughs> มันหอมอัญชันหอมมะนาว มาค่อนข้างบ่อยนะแต่ว่าไม่เคยทำคลิปเลย รอบนี้ตั้งใจมาทำคลิป
กาแฟ
เพราะว่าอยากจะมาร้านกาแฟน้อง อันดา เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราออกไปดูกัน เห็นพวกเราตัวเล็กๆก็กินเก่งมากันนะครับลาบคาบ อร่อย มาออกไปดูกาแฟต่อ ที่จอดรถ <coughs> น้อยไปหน่อยนะครับ ก็จอดเอาตามซอยนะครับ โซนแถวนี้ก็ร้านเยอะนะ มาดูกาแฟกันต่อ อันดาครับ อยากกินเอสเปรสโซ่ช็อต ผมอยากให้ดูวิวัฒนาการของเด็กสมัยใหม่นะครับ แตกต่างกับสมัยผม ฟ้ากับเหวเลย
ให้ร้อนร้อนลูก
อะไรนะ กาแฟทำไมนะ อ๋อ ดื่มที่นี่เลยค่ะ เอสเปรสโซ่ครับ
เอานี้นะ โอเค ดริป3 ครั้ง
โชว์ skill หน่อย ตั้งตวงด้วย
จริงๆน้องเขามาช่วยพ่อเนาะ พยายามฝึกให้เขา
จริงๆ ตั้งใจจะทำเองนั่นแหละ หาเงินเรียนศิลปะ
มีเครื่องชั่งตวงด้วย
เก่งเห็นจากเฟซละโอเคเลย
สองคนเลยเหรอ
เราใช้กี่กรัมคะ ฮะ
20
20เลยเหรอ
โอ้คนละฝั่งโลกเลยอ่ะคนละซีกโลกเลยอ่ะ
อ๋อ ผมใช้เครื่องของผม 10.5
คนละฝั่งโลกเลยคนละทวีป
ถ้าเขาเอาร้อนกลับบ้านแม่กลับบ้านแม่กลับบ้าน
ไม่เอากลับบ้านดื่มที่นี่เลยค่ะ
ป๊าแม่ใส่ผิดด้าน แม่ใส่ผิดด้าน
อ่ะแมสใหม่มาแล้ว
ใช่ไหม เมื่อกี้แม่ใส่ผิดด้านด้วย
สวัสดีครับพี่กินกาแฟนะครับ โอ้40 40นี่
เป็นกิจกรรมเล็กๆของครอบครัว ให้ลูกเขาเรียกอะไรนะได้เรียนรู้การค้าขายการหาเงิน แล้วก็ เห็นบอกว่าจะเอาเงินไปเรียนพิเศษ ผมดูจากเฟซนะครับชอบก็เลย ตามมากินกันซึ่งจริงๆแล้วช่วงก่อนเนี่ยจะมาบ่อยมากินก๋วยเตี๋ยวอัญชันนะครับ
ดาเตรียมกระดาษ
อันนี้ก็ทำกันข้างๆร้านเลย
เขาเอาอันไหนอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราดูน้องอันดาดิฟกาแฟเรากินนะครับ
แต่ว่าอะไรอ่ะ
ต้องดิฟน้อยลง
อเมริกาโน่เหมือนกาแฟอย่างเดียวเนาะมันไม่พอ
แม่น เอสเปรสโซ่ร้อนถ้าเอสเปรสโซ่ร้อนคือมันต้องเป็น
ถ้าใครมาดูคลิปนี้แล้ว ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมไม่มีปุ่มให้เราคอมเมนต์นะครับเพราะว่า ในคลิปวันนี้มี น้องที่อายุ ไม่ถึงนะครับ ก็เลยโดนปิดกั้นของ YouTube เราจะ
เคลียร์น้ำก่อนแล้ว
ปิดคอมเมนต์อัตโนมัตินะครับ ก็ง่ายๆครับไม่ต้องคอมเมนต์ครับกดหัวใจครับเป็นกำลังใจให้ น้องๆอันดา ผู้น่ารักนี่นะครับ
โอเคมันเยอะ แต่ว่า
กดรูปหัวใจแทนคอมเมนต์ได้เลยครับ
ไปลองที่เขาจัดงาน คน
อันนี้
บอกค่อนข้าง
เขาเรียกอะไรนะอุ่นแก้ว
มัน
วอร์มแก้ว
ทำได้ประมาณ2 ซิกนะมันก็เริ่มนิ่ง
อมกระดาษแล้วก็ทำให้มา
วอร์มกระดาษล้างกระดาษแล้วเนาะ
กระดาษ
ล้างกลิ่นกระดาษล้างกลิ่นกระดาษ
ล้างกลิ่นกระดาษ
นี่มาแล้วพร้อมแล้ว
เพราะมันเก็บเทียบปลามัน
ต้องปิดอันนี้ก่อน
ต้นทุนมันกับไฟมันเราก็หมดละ
ต้องปิดอันไหนก่อนลูก
ต้องกดตรง
อ๋อ
แรงมาโป้มันเนี่ยอันน่ะโป้ไปละ
นี้ด้วย
ก่อนนอน
ขยับละขยับละ
ขยับให้มันลง
อาจ๋า เอาไม่เข้าที่ลูก ฟังดีๆลูก
มันเบี้ยวลูก
ตรงนี้
จ้า
ให้ทำ3 รอบ ถ้าเป็นเอสเปรสโซ่
อ๋อจดสูตรไว้ด้วย
ครั้งแรกให้ทำ50ต่อไปเราให้มันถึงตรงนี้ ดูเวลาไปด้วย
นี่อันนิมานว่ะโซนนี้โซนนิมานแหละแต่ว่าตรงนี้เขาเรียกถนน สิริมังคลาจารย์ซอย9นะครับ เข้าซอย9ได้เข้าซอย7ได้มันทะลุหากัน แล้วก็ถ้ามาโซนนี้แล้ว ที่แวะอีกหลายที่เลยเยอะมากเลยแถวนี้ ก็ เขาเรียกอะไรนะ ช่วงที่เรียนออนไลน์
ต่อไปรอนี้แล้วรอบสุดท้ายละ
ก็สุดท้ายละ
ช่วงที่เรียนออนไลน์ก็เป็นความสุขของ น้องๆเขา
เด็กๆอ๋อฮะ
อันนี้ พ่อสนับสนุนสอน
รอให้มัน 110
อะไรคือ110ลูก
ให้เขาทำด้วยนะครับ
อ๋อ
มีสูตร จดสูตรไว้นั่น ก็เมื่อกี้ผมกินก๋วยเตี๋ยวอัญชันเสร็จแล้วนะครับเดินมาข้างร้าน
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วเดี๋ยวรอ
โอเคนะครับจบคลิปนะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับแนะนำ ก็ ตรงนี้มันร่มเย็นดีอะ
เดี๋ยวว่ามัน
อยู่ใต้ต้นไม้ดูดิ
ป๊าป๊ายกไปหรือยัง
เนี่ยอยู่ใต้ต้นไม้ร่มเย็นดีครับชิวๆ โอเคนะครับแล้วเราเจอกันคลิปหน้าครับ โอ้คลิปนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับคอมเมนต์ไม่ได้ครับ แต่จริงๆแล้วผมบอกเลยผมมาที่นี่ตั้งแต่น้องเขาจะมาขาย กาแฟเพราะว่ามากินก๋วยเตี๋ยวอัญชันค่อนข้างบ่อยครับ โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ